เขาคือรถที่ครองใจคนไทยมากที่สุด เขาคือแชมป์ตลอดกาล เขายืนหนึ่งในเรื่องความทนทาน และเขาคนนั้นก็คือ เจ้าวีโก้แชมป์คันนี้นั่นเอง ไป อย่าพูดเยอะให้เสียนาฬิกา ตามมาเลย ดูนี่นะคะ ดูสิคะล้อโอ้โหแจ่มมากเลยนะคะ ตามด้วยกระจกนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะล้อนะคะ ก็เป็นล้อกระทะนะคะ แบบฝาครอบอีกด้วยนะคะ เดินเร็วไปไหมคะเนี่ยโอ้โหดูสิคะ ตากล้องไปแทบไม่ทันเลยนะคะตากล้องไปแทบไม่ทันเลย <laughs> ใช่ไหมวะหน่อย <laughs> ใช่ไหม เห็นหนูไหม เห็นหนูไหมเนี่ย เห็นหนูใช่ไหม เห็นหนูไหม สวัสดีค่ะ น้องบีเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องบีอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้จะพาไปดูรถเด็ดๆนะคะ เจ๋งๆแจ๋วๆนะคะสำหรับคนยุคนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอฝากร้านก่อนนะคะ ร้านของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ติดกับปั๊มปตทนะคะเผื่อใครแวะผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะมาดูรถได้เลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะเป็น Vigo Champ Smart Cab นะคะ 2.5J ไฟฟ้าปี 2014 นะคะ ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ เพียง 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้มาจับจองถือว่าพลาดกันเลยทีเดียวจ้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยมา นี่นะคะ คันนี้เป็น cab นะคะ cab เปิดได้ด้วยนะคะ นี่นะคะเป็น smart cab เลยนะคะ อันนี้ภายในนี่กว้างขวางมากเลยนะคะ โทนของเขาจะเป็นโทนสีออกเทาๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนัง ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ อันนี้ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เป็นรถปี 14 แต่ภายในดีมากนะคะ ดีถึงกับแบบ90%กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับภายในคอนโซลเครื่องเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ต่างๆนะคะ ถือว่า perfect นะคะคันนี้นะคะสำหรับรถราคาเบาๆนะคะ สบายกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องแน่นอนจ้า ไปดูห้องเครื่องกันไปเลย ไปสิตากล้องไปสิ นี่นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะ อันนี้จะเป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 นะคะคันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงฝากระโปรงเลยนะคะ ดูนะคะซีลนะคะ ตรงนะคะ ตรงมากเลย เล็บจิกเข้านะคะ เห็นรอยเล็บไหมคะ เล็บจิกเข้านะคะ รูกลมนะคะ อันนี้นะคะแจ่มๆเลยนะคะ มาดูที่คานกันบ้างนะคะ ในเรื่องของคานนะคะ เห็นไหมคะว่ามีรอยทับของฝากระโปรงนะคะ นี่ แล้วก็รูก็กลมนะคะ เดิมนะคะ คานเดิมนะคะ มาดูตรงนี้บ้าง นี่ แผ่นเพจนะ อันนี้นะแผ่นเพจก็ยังแนบสนิทอย่างนี้เลยนะคะ ชิดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบอะไรไหลเยิ้มเลยนะคะ น้ำมันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ห้องเครื่องนะคะ โอเคเลยนะคะสำหรับรถปี 2014 นะคะ ถือว่าเยี่ยมยอดกันเลยนะคะสำหรับเจ้าวีโก้แชมป์คันนี้นั่นเองนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ ชอบใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบนะ รีบมาจัดเลยนะคะ เพราะว่าแบบนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ โทรหาน้องบีนะคะ ถ้าชอบคันนี้โทรมาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0814999044 นะคะ ขอสายน้องบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คำแนะนำนะคะ ทุกปัญหาของท่านเลยนะคะ หรือว่าทัก inbox มาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @srt999 นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย